สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ Morning นะครับทุกทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับ อ้าวจะมอมตื่นแล้ว กี้ยังหลับอยู่เลย อืม อ่า <laughs> อ่ะ สวัสดีเช้านี้นะครับ นะครับทุกคน บรรยากาศช่วงเช้านะครับ นี่ดาวเรือง โอ้ดาวเรืองโตหลายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องหาไม้มาปักค้ำแล้วนะครับ นี่หาว อืมท่าประจำตัวอ๋อ อืมอืม อืม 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 ครับ อ่ะทุกคนครับ นี่ก็คือจุดบริเวณที่ทำความสะอาดเนาะ ดายหญ้านะครับ โอ้ กว่าจะทำได้ขนาดนี้ที่ก็ต้องบอก FC ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากหลายวัน กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับทุกคน แต่พอเราทำเอี่ยมปุ๊บเราก็รู้สึก มองแล้วมันโล่งตาดี นะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้เล่นเดี๋ยวได้ตรงนี้เนาะนะครับ เช้านี้นะเดี๋ยวกินข้าวก่อน นะครับ ก็จะได้จุดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ ตรงเนี้ยมันโล่งนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อคืนก็ได้ถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยถางหญ้าหญ้าเหนียวมากตรงนี้ครับได้ยากมากๆ แล้วดินมันเปียกนะทุกคนนะ มันก็จะเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับ แต่เราเปิดหน้าดินแล้วถ้าดินมันแห้งแล้วมันก็จะไม่เปียกแล้วนะครับ เดี๋ยวกระถินก็ต้องตัด ต้นกระถินออกแล้วก็ให้มันแตกใหม่นะทุกคนนะ เราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วทุกคน นะครับ โอ้จะมอมเดินไปไหนไม่รู้ มอมเดินไปไหนมอม วันนี้ต้องเอาหญ้า ไปกองแล้วแหละนะครับ เพราะว่าหญ้ามันเยอะมาก เยอะจริงๆนะทุกคนนะเนี่ย เขาจุดบริเวณกว้างไงเดี๋ยวได้ตรงนู้นหมดปุ๊บก็ เอาหญ้าใส่รถไป กองกองไว้เป็นกองเดียว ให้มันย่อย ให้มันกลายเป็นปุ๋ย นะครับ นี่ครับนกร้อง กระรอกกระแตเยอะนะทุกคนนะ นะครับ เช้านี้พา FC มาพบบรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะครับ ที่ป่านะครับ เนี่ยเวลาเราทำเอี่ยมแล้วมันก็น่ามาเดินเล่นนะครับ หมาก็มาเดิน เห็นไหมก็พาหมามาเดินเล่น เนี่ยถ้าเกิดว่าได้หมดตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าโล่งมากๆเลยนะทุกคน นะครับ เนี่ย เจะหมอมก็ไปดู ดูอะไรนะหมอม นกกระยางนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถางอีกนะครับ ถาง เพื่อเปิดให้มันโล่งนะครับ ถ้าถางเปิดให้มันโล่งแล้วเนี่ย มันก็น่าเดิน ไปเดินมาเนาะนะครับ เดินเที่ยวชมสวนป่า เนี่ย กว่าจะทำขนาดนี้ได้ไม่ใช่ง่ายนะครับ คนเหนื่อยนะครับ ถางหญ้านะ แต่ก็โอเค อันนี้เหลือแค่ดายเก็บพื้นที่อย่างเดียวครับ ค่อยๆทำไปนะครับ นี่ขวยจิ้งหรีดนะครับ นี่บอกแล้ว เห็นไหมนี่อันนี้คือขวยจิ้งหรีดนะครับ เยอะนะครับทุกคน เนี่ย ขุดขึ้นมาใหม่ นี่นะครับ <laughs> เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าผมได้เปิดแล้วนะนี่อันนี้ก็ใช่ นะครับ เมื่อคืนนะร้องสนั่นหูเลย นี่ก็ใช่ครับเห็นไหม นี่ครับ โห เยอะมากๆทุกคนแล้วก็นี่ ครับทำอยู่ตรงนี้นะครับ มาละ ตรงนี้ก็เหลืออีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ทำไม่นานหรอกครับ ตรงนี้คือวันหนึ่งผมก็ทำเอี่ยมเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราเอาทีละจุดก่อนนะทุกคนนะ ครับ เหลือเวลาอีก4วันเท่านั้นที่จะ ได้พัฒนานะครับ พื้นที่เริ่มสะอาดนะครับ ถ้าเอาตรงนี้ออกได้นะ มันก็จะโล่งมากๆเลยแหละครับทุกคน มา ไปกินข้าวนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ หอฝัก มีกระชาย กระชายอยู่นู่นกระถิน แม่เกือบลืมเลยทุกคน เดี๋ยวเช้านี้ผมก็จะเอากระถินเนี่ยครับ ลืมเลยนะครับเมื่อคืนพูดอย่างดี โอเคถ้างั้น ไม่รอช้า นะครับเดี๋ยวเราจะเด็ดยอดกระถินนะครับนี่ครับ เนี่ยมันรกๆเนี่ยก็คือไม่อยากเดินเลยนะครับ เนี่ย รกจริงๆต้องแหวกอะครับ แหวกแล้วมันก็ไม่ปลอดภัยนะในหญ้ามีอะไรเราก็ไม่รู้ นี่ครับทุกคน ยอดกระถิน เด็ดมา นี่ครับ บางต้นก็เริ่มแก่แล้วนะครับเพราะว่ากระถินมันต้องเด็ดบ่อยๆครับ ยอดสะเดาก็มีนะแต่ว่ามันขม แล้วแต่คนชอบนะครับ เนี่ยกระถิน เนี่ยยอดต่างๆก็เริ่มแก่เห็นไหมนะครับ ฮึบ เก็บเล็กผสมน้อยกระถินบ้างอันนั้นบ้างนะครับ พอให้ได้มีของกินนะครับ เห็นไหมครับกระถินพอไม่ได้ฟันมันแตกยาว เนี่ย มันโตเร็วนะกระถินเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมนี่ก็เยอะแล้วเนี่ยนะครับ กินผัก นี่ครับมันก็ไม่ค่อยมียอดแล้วนะเพราะว่ามันต้นมันสูงแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอ เด็ดได้อยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ยอดมัน นะครับ ยอดมัน ใกล้กฐินแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บยอดมันนะครับ สูงนะ อึ๊บ นี่ มันต้องแตกใหม่ๆเนาะ มันถึงจะ น่ากินนะ ไม้มันสูงแล้วนะครับ ครับ ทุกคนครับ วันนี้ก็เอามาแล้วนะครับ นี่ยอดมัน นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในหม้อต้มนะครับ โอเค ใส่ลงไปนะครับ เมื่อวานซื้อมันม่วงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะต้มกินเพื่อเป็นพลังงาน ในการ ทำงานเนาะ มีมันม่วงอยู่นะครับ นี่ครับทุกคน ใครยังไม่เคยกิน กระถินต้ม กระถินลวก หรือยอดมันต้มนะครับ ก็ลองทำดู ต้มพอประมาณนะครับ ถ้าเรากินลวกๆอ่ะ มันก็ยังออกแบบยังแข็งๆอยู่นะครับ นะครับ ผมก็ต้มได้พักหนึ่งแล้ว ก็พอแล้วครับ ปิดไฟนะครับ นี่ ต้มได้พักหนึ่งแล้ว โอเค เราจะตักมาเสด็จน้ำนะครับ นี่ มันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับทุกคน นะ ไปทุกคนครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนทุกคนหิวข้าวแล้ว ตอนแรกว่าจะเอาฝัก เพกาแล้วก็กระชาย แต่ว่าเราหิวข้าวแล้ว มา ทุกคนครับ ก็ข้าวเช้านะครับ นี่ผมก็เอากระเทียม แล้วก็หอมสดนะครับมา อันนี้เป็นลูกสมอเมื่อวาน แต่เป็นสมอแก่นะ เนี่ย มันแก่แล้วนะ จะเป็นสมออ่อน อย่างเงี้ยพอได้อยู่ มันก็ออกแก่แล้วแหละ ออกแก่มันจะแข็ง นี่ครับ กระถินแล้วก็มัน น้ำพริก อันนี้แม่เขาทำไข่น้ำนะครับ ถ้าเป็นอีสานเรียกผำนะครับ ก็แกงใส่หมูนะครับ นี่นะครับ มาทุกคนกินข้าวกัน วันนี้แม่เขาไม่ได้ทำต้มหมูนะ เขาทำแกงผำ สมอ มายอดมัน ผมตั้งกล้องไว้นะครับ สมอมันก็เป็นยา <coughs> นะครับ สมอแก่มันไม่ค่อยอร่อยนะทุกคนนะมันแข็งแล้วก็มันออก เปรี้ยวๆขมๆนะฮะ แต่สมออ่อนอ่ะมันอร่อยมากนะครับ มันกรอบ แต่มันไม่ค่อยมีก็ เอาอันนี้มาก่อน ข้าวกินนะครับ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเราปกติเขาจะไว้ผัดน้ำมันใช่ไหม อันนี้เราไม่ได้ผัดน้ำมัน เราต้มเอา แต่ว่ายอดมันอร่อย นะครับ ยอดมันอร่อยสุดแล้ว กระถินก็อร่อยไหมก็อร่อย แต่ว่ายอดมันมันจะมันจะเคี้ยวง่ายกว่ากระถิน ออกเปรี้ยวครับสมอแก่ แข็งอ่ะ เติมข้าวอีกนิดนึง เติมก็ไม่ได้เติมเยอะนะทัพพีนึงนะครับทุกคน ข้าวกินเยอะมันไม่ใช่ว่าอ้วนนะ กินอย่างอื่นเยอะอ้วนกว่านะครับ เดี๋ยวเราออกกำลังกายเราไดหญ้า มันก็เผาผลาญพลังงานไป แต่กระถินนะทำให้เราอยู่รอดนะครับ กระถินเนี่ย ถ้ามันไม่แตกยอดอ่อนอ่ะ มันก็กินไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้องฟันให้มันแตกยอดอ่อนประจำครับ มันเป็น ผักที่ต้องกินยอดอ่อนอย่างเดียวครับ กลางวันต้องต้มไข่ด้วยว่ะนะครับ ไม่ได้กินไข่มา2 วันแล้ว ครับผมก็กินข้าวอิ่มแล้วนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเติมพลังนะครับ ในการดายหญ้าตรงนี้เนาะ นี่ครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวดายตรงนี้ก่อนนะครับ ดายตรงนี้ให้หมดปุ๊บก็เก็บหญ้านะครับ ใช่ไหมมอม หืม ใช่ไหม เนี่ย มองอะไรอะ นะครับ พื้นที่มันจะได้ดูโล่งๆ ดูสะอาดนะทุกคน มันก็จะได้ไม่รกมากนะครับ ค่อยๆทำไปแล้วก็เดี๋ยวพวกใบสักพวกนี้เราก็เก็บกวาดได้นะทุกคนนะ ก็ทำให้ตรงนี้ก็จะมีสวนป่าสักด้วย สวนป่าข้างบ้านด้วยนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมสามารถดายหญ้า กวาดใบไม้ รอบๆได้หมดนะครับ แต่ก่อนผมก็ทำประจำนะเก็บกวาดตอนนี้คือผมค่อยๆทำทีละอย่างนะครับ เพราะว่าเราคนเดียวเนาะทุกคน แรงคนเดียวนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าแรง10คนนะครับแรงคนเดียว นี่ดอกแพงพวย อันนี้มันขึ้นเองเนาะผมก็เลยเอาไว้ตรงนี้นะทุกคนนะมันขึ้นเองครับ ก็ถือว่า อ่ะก็ให้มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แพงพวย ส่วนนี้ก็คือแปลงดาวเรืองนะครับ ใกล้แล้วนู่นแหละ ปลายเดือนพฤศจิกาน่าจะมีดอกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ